แม่หมูกำลังเดินทางนะคะ วันนี้เราจะไปสนุกสนานกันที่สวนสยามนะคะ แต่วันนี้คุณมีคุณยายด้วยคุณยาย เห็นคุณยายไหม นี่ใส่แว่นดำเหมือนกันเลย คุณยายสวยนะเนี่ย <laughs> กำลังเดินทางไปนะคะ ขณะนี้เวลาเกือบเที่ยงแล้ว วันนี้วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่คะคุณนาอูจำไม่ได้ <laughs> คุณนาอูก็ไม่รู้ <laughs>
21 21
อ๋อวันอาทิตย์ที่ 21 มกรานะคะ เวลาเกือบจะเที่ยงแล้ว ยังไม่ถึงเลย <laughs> เดินทางเดินทาง โอเคค่ะ
นี่นะคะ จุดลงทะเบียนผู้สูงอายุเกิน60ก็จะมาลงตรงนี้นะคะ
ต้องกด organize ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะออกเป็นใบให้แล้วก็ไปที่
เราก็ลืมเอาหมวก
ตั๋ว
มาที่นี่ต้องเอาหมวกมา
กลับไปใหม่ไหม
<laughs> กลับไปไหน
ค่ะเป็นที่ตรงนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะอยู่แรกด้านในได้เลย
แล้วก็
ใช่ค่ะกระดาษ
นำบัตรนี้เข้าไปแลกด้านใน ของช่องจำหน่ายตั๋ว นั่นน่ะช่อง3แม่
เก็บบัตรประชาชนได้เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะออกตั๋วให้ แล้วเราก็ไปเอาสายรัดไป ต้องแลกสาย ต้องแลกสายอะไรไหมคะ
ไม่ต้องค่ะของผู้ปกครองใช้บัตรผ่านผู้สูงอายุใช้บัตรผ่านประตูได้เลย
ใช้บัตรผ่านประตูได้เลย อันนี้ก็เล่นสวนน้ำได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ เราก็จะได้เป็นใบเล็กๆมาแม่ขอยืม เราก็จะได้เป็นใบแบบนี้มาสำหรับผ่านเข้าแล้วก็เล่นน้ำได้นะคะ
นี่ กำลังเดินไปที่ทะเลกรุงเทพนะคะ สวยไหม สวยมาก มองแม่กล้องเลย
คุณนาอูช็อกโก้กำลังสไลเดอร์ลงมานะครับ ทีนี้แม่หมูจะเล่นสไลเดอร์นะครับรอดูว่าจะเป็นอย่างไร ขึ้นไปแล้วครับไม่รู้อยู่ตรงไหนแม่หมูชีเน่ บรรยากาศโดยรวมที่สวนน้ำนะครับ นาอูช็อกโก้ก็ได้สไลเดอร์ลงมาแล้วนะครับเปียกเลยเชียว แม่หมูชีเน่กำลังจะมาแล้วนะครับคอยดูต่อไป หมูชีเน่มาแล้วครับแต่ติดอยู่ตรง แล้วครับค่อยๆกระดึบกระดึบลงมาครับ
ดูแม่หมูจะไปไหนอีกนะครับ แม่หมูเล่นนะ
แม่หมูชีเน่เดินในสระออกกำลังกายกับเด็กๆนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูมาดุกดิกดุกดิกที่สวนสยามอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สยาม Amazing Village น่ารักไหมล่ะ ดูจี้ทุกอย่างนี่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 มีไดโนเสาร์อ๋อไม่ใช่นี่ยีราฟ ถ้าไม่เห็นหน้าก็ดูไม่ค่อยออกว่าเป็นยีราฟนะคะ มากับป้าป่าค่ะ น้าอู่ช็อกโก้ คุณยายฉีเน่ Phongvilai น่ารักไหมล่ะ ต้นถั่วของแจ็คภูคายักษ์ นี่บ้านเห็ด <laughs> เดินสะดุด แม่หมูจะเข้าไปสำรวจบ้านเห็ดนะ มันเล็กมากเลยตัวแม่หมูเข้าไปไม่ได้นะ ไซส์นี้น่าจะเป็นไซส์ชีเน่เนาะ ใช่ไหมป้าป๋าไซส์นี้น่าจะเป็นไซส์ของชีเน่กับช็อกโก้ ป้าป๋ายิ้มหน่อย วันนี้สนุกไหม วันนี้
No.
เรามาเล่นน้ำกัน อ่าฮะ ไปดูอย่างอื่นต่อ นี่คือหมู่บ้านเล็กๆของเรา มีตุ๊กตาฟักทอง เห็นไหม ตอนนี้คือทางเข้าบ้านผีสิง สนุกดี คิดลั่นเลย เครื่องเล่นมากมาย วิลเลจ อ่ะให้ป้าป่าพักมั่ง อ่ะทางนี้ทางเข้าค่ะ มาเร็ว หมู่บ้านน่ารักมากเลยเข้ามา น้องหนอน น่ารักมาก น้องเห็ด น้องหอยทาก ตรงนู้นมีไดโนเสาร์ด้วย ไปดูไดโนเสาร์ตรงนี้กัน ออกทางไหนไป กระรอก เห็นกระรอกไหมคะ ดึงดึง กระรอกหางเขียว ตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่นะ
ครับบางที่ก็ปิดปรับปรุง
ปิดปรับปรุงอยู่นะคะ ไอห้องเก่า กระรอก ใหญ่มากเลย เฮ้ยมันนุ่มๆอ่ะ นุ่มๆ ของเล่นเด็กค่ะ สวยมาก อยากให้เล่นจังเลยอยากเล่นเนี่ย
นั้นปิดปรับปรุงครับยังไม่ได้
ไปถ่าย ความรำลึกความหลังตรงนั้นกัน ตอนเด็กๆนะแม่หมูอ่ะชอบนั่งเรือหงส์ แล้วก็ นั่งพี่โดเรมอน เครื่องเล่นอันนี้น่าจะอายุประมาณ40กว่าปีได้แล้วนะเพราะแม่หมูก็40แล้วนะ เนี่ย แม่หมูชีเน่กับนะอูช็อกโก้อะ ชอบนั่งโดเรมอนเป็นที่สุด ต้องเป็นพี่โดเรมอนนะ มีพี่โดเรมอน แรบบิท ม้า กวางแบมบี้ แล้วก็หงส์ ในการเล่นของเล่นที่มันหวาดเสียวอันตรายเลยค่ะเพราะว่าหมูแก่แล้ว จริงๆเครื่องเล่นหลายอย่างก็น่าสนุกนะแต่ว่าอายุอานามเราก็ไม่ไหวแล้ว วันนี้ยังไงยังไงเราจะต้องเล่นหมาหมุนให้ได้ค่ะเราไปหมาหมุนกันเลยเนาะ
วันนี้แม่หมูพาแม่แม่มาเที่ยวสวนสยาม
วันนี้เราคงไม่ได้เล่นล่องแก่งแล้วแหละ ล่องแก่งอะ ที่เป็นรูปปากเสือกับปากสิงโตอะ แต่ยังไงยังไงแม่หมูก็ขอมาหมุนละกัน
วันนี้เรามาเก็บตกอีกรอบนึงครับพาแม่แม่ มาเที่ยวสวนสยาม เราไปสวนน้ำก่อนแล้วก็มาเดินรอบ สวนสนุกอีกรอบหนึ่งครับก่อนกลับบ้านแล้วก็ อันนี้ก็ไวกิ้งนะครับก็
คราวที่แล้วมาไม่ได้เล่นคราวนี้แม่หมูจะเล่นให้ได้เลยค่ะ
ร้านม้าหมุน ม้าหมุนขนาดใหญ่ของสยาม
เอาแค่ชั้นหนึ่งค่ะ <laughs> เสาไว้ซื้อ
แม่หมูขึ้นม้าหมูสองชั้นนะครับ ที่ยังวันที่แล้วไม่ได้ขึ้น อันนี้แม่หมูก็ขึ้น ม้านะครับ แต่เราก็นั่งแค่ รูปฟักทองก็พอครับ เพราะว่ามันน่าจะเสียวเสียวนิดนึง เครื่องเล่นม้าหมุนกำลังจะเดินครับ เป็นภาพในอดีตในยุคที่เรายังเป็นเด็กที่เราเล่นม้าหมุนกันนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ คนก็มานั่ง ย้อนวัยตอนเด็กครับผม แม่หมูชอบนั่งม้านะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าไปอยากนั่งม้าตั้งแต่เมื่อไหร่
ระวัง นี่คือสัญลักษณ์ประจำสวนสยามเลยนะคะ ม้าหมุนสองชั้นนะคะ เป็นสัญลักษณ์ประจำสวนสยามเลยสวนสนุกในประเทศไทยจะมีม้าหมุนสองชั้นที่ใหญ่ที่สุดก็คือที่สวนสยามค่ะ แม่หมูเล่นมาแล้ว
ถ่ายรูปชักภาพก่อนกลับตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 4:30 แล้ว ครับ ฝากกดติดตามช่อง Phongvilai lfc แม่หมูชีเน่พากินพาเที่ยวด้วยนะครับ